สวัสดีครับ ผมนาย Narungsak Amjalerne นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำปุ่ม button ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ก่อนอื่นไปที่โปรแกรม ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แต่ผมได้เลือกเอาไว้แล้วครับ พอเราเลือกเข้าไปในโปรแกรมแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับทำการเปิดหน้ากระดาษโดยที่เราไปที่คำว่าไฟล์ แล้วก็ New นะครับ เราจะขึ้นให้เราเลือกขนาดของกระดาษนะครับ ผมเลือกเป็น Photo แล้วกันครับ จะขึ้นหน้ากระดาษมา1แผ่นนะครับ จากนั้นเราทำการเลือกลักษณะของปุ่มที่เราต้องการได้ตามสบายเลยนะครับ แต่ผมเลือกเป็นอย่างง่ายแล้วกัน ขนาดสี่เหลี่ยมนะครับ ครับ จากนั้นเราทำการใส่สีลงไปนะครับ โดยเราไปเลือกสีตามที่เราต้องการเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราไปที่ background ก่อนนะครับ เพื่อทำการปลดล็อก โดยดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราทำการกดโอเคนะครับ จากนั้นทำการลบทิ้งซะครับ เราก็จะเป็นปุ่มขนาดอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปเราทำการปรับลักษณะขอบ โดยที่เราไปดับเบิลคลิกที่ layer ของมันนะครับ จะเลือกให้เราเลือกลักษณะขอบต่างๆที่เราต้องการนะครับ ครับ พอได้ลักษณะขอบที่เราต้องการ เราก็ทำการกดโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคือการใส่ตัวอักษรนะครับ ไปที่เครื่องมือรูปตัวทีนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัวอักษร ผมจะใส่คำว่าเริ่มต้นนะครับ แต่เผอิญว่าตัวอักษรผมสีเดียวกันกับปุ่มนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนสีตัวอักษรใหม่นะครับ เป็นสีขาวแล้วกันครับ จากนั้นเราทำการขยับให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ครับ แล้วกด Enter เป็นอันว่าปุ่ม button ที่ผมสร้างในโปรแกรม Photoshop เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือทำการเซฟ โดยไปที่ไฟล์ และเลือกคำว่า Save As จากนั้นเลือกพื้นที่ที่จะเก็บผมเลือกที่ Desktop นะครับ และทำการเปลี่ยนไฟล์นามสกุลเป็น PNG นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ พอเปลี่ยนชื่อเสร็จเราทำการกดบันทึก กดโอเค เป็นอันว่าเราเซฟและทำเสร็จเรียบร้อยครับ เราไปดูปุ่มที่ได้กันครับ นี่ครับ นี่เป็นปุ่มที่เราทำเสร็จนะครับ ได้อย่างที่เราต้องการหรือไม่ ครับ เป็นอันว่า การทำปุ่ม button ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ